ใบไม้เหล่านี้นะครับ ในภาษาราชการเขาเรียกว่าขยะ ปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมปัญหาเรื่อง ฤดูฝุ่นควันไฟป่าซึ่งกำลังจะเกิดขึ้นในใกล้ๆเร็วๆนี้นะฮะ การเผาใบไม้ นะฮะกับขยะตามบ้านตามชุมชนก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยของปัญหา
ชาวบ้านบางคนเปิ้นก็บ่เข้าใจนะครับมีการเผาเกิดขึ้นเป็นมลพิษหมอกควัน มีปัญหามาโดยตลอดคือแก้ปัญหาตรงเนี้ย เป็นปัญหาที่เรื้อรังกันมามากอาจจะเป็นสิบปีสามปีนะครับ
ดังนั้นเรามีโอกาสได้คุยกับทางพ่อหลวงนะฮะก็เลยว่าเอ๊ะเราจะเป็นส่วนเล็กๆอะไรได้บ้างในการช่วยลดเรื่องมลภาวะก็ได้มีโอกาสพูดคุยกันนะครับในฐานะที่สวนของเราเนี่ยเราเป็นสวนที่ปลูกผักด้วย วิถีอินทรีย์นะฮะเราเป็นออร์แกนิกนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็มีกระบวนการผลิตและหมักปุ๋ยจาก วัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรไม่ว่าจะเป็น เปลือกข้าวโพดก็ดีนะครับใบไม้เศษใบไม้เศษฟางข้าวเศษอะไรต่างๆเนี่ยเราก็สามารถเอามาหมักเป็นปุ๋ยได้นะครับในฐานะที่ตำบลยางเนิ้งเป็นหนึ่งในตำบลของอำเภอสารภีที่มีความสำคัญคือมีต้นยางนานะครับอายุเป็นร้อยปีนะครับในแต่ละวันเนี่ยใบไม้ของใบยางนาในฤดูที่มันร่วงเนี่ยมันก็เยอะแยะมากมายนะฮะวันก็ร่วมๆห้าถึงสิบคันรถนะครับเราก็เลยมีโอกาสได้พูดคุย ก็ต้องขอบคุณทางพ่อหลวงนะฮะได้กรุณาเป็นผู้นำแล้วก็เป็นแกนกลางในการประสาน เอาใบไม้มาทิ้งให้เรา ใบไม้เหล่านี้นะครับ ในภาษาราชการเขาเรียกว่าขยะนะฮะขยะใบไม้นะฮะแต่ในแง่ของคนทำเกษตรอินทรีย์เราถือว่าเป็นของมีค่านะครับเราก็เป็นส่วนหนึ่งในการจัดการกับใบไม้เหล่านี้เอามาหมักเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับเพื่อเอาไปใช้ในการเกษตรต่อไปครับ
คือในเรื่อง กำจัดเศษใบไม้นะครับเมื่อก่อนเนี้ยทางเทศบาลต่างๆจะค่อยจะมีปัญหาในเรื่องเครื่องจักรอาจจะเล็กเกินไปซึ่งบ่สามารถจะทำลายพวกเศษใบไม้ได้อ่าแล้วก็ส่วนหนึ่งทางประชาชนก็จะมีการเผาเผาในช่วงช่วงที่ห้ามเผาซึ่งก็จะเป็นอันตรายต่อสภาพแวดล้อมนะครับ แล้วก็ในส่วนหนึ่งการทำลายขยะใบไม้เนี่ยจะมีปัญหาตรงคือสถานที่ทิ้งทางเทศบาลเนี่ยจะบ่มีสถานที่ทิ้งต้องได้ไปเช่านะครับหรือซื้อที่ทิ้งนะครับซึ่งก็จะเป็นการเสียงบประมาณในแต่ละปีส่วนหนึ่งที่เอาขยะใบไม้มาลงตรงเนี้ยก็เป็นส่วนที่ดีของทางเทศบาลต่างๆนะครับที่จะได้ร่วมมือกันนะครับเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับก็เป็นตัวแทนของทางเทศบาลทางฝ่ายปกครอง ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ
ก็ตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณทั้งสามเทศบาลโดยภายใต้การประสานของทางพ่อหลวงดวงเนตรนะฮะได้ทำให้เกิดโครงการดีๆ